ครับกสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กสำหรับคลิปนี้กสิมาเปิดแบงค์ง่วยพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับเป็นวัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็เลี้ยงวัวบ่หลายหรอกครับพี่น้องครับสิเว้าราคาขายอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับ เพราะว่าเว้าเพื่อต่อเว้าแพงไปพ่อแม่พี่น้องก็บ่ซื้อเช่นเดิมครับผมสิบอกมองขายเลยครับถ้าซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้ก็ผ่านแค่นั้นครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรไปก่อนนะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ อ่ะบัดนี้หันมาเมืองงัวเลยครับพี่น้องครับ ว่าเป็นงัวรูปแบบใดลักษณะใดครับพี่น้องครับมาเมือง อ่าคมที่หนึ่งเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่ลอยยิ้มหาบวกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่กินเฟี้ยงอยู่นะครับ แม่กา บด ลูกชายอยู่สองเดือนกว่า อ่าแม่กา อ่า ติดผอมอย่างน้อยหนึ่งหน่วยลูกกินนมครับพี่น้องครับอ่าครับว่ากันตรงๆครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวลูกอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีขายในราคาหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าเดินทางมารับเองได้ก็มีโซลดลงให้ครับพี่น้องครับ อ่าผ่านไป วันนี้เมืองตัวแม่สาวครับพี่น้องครับ อ่าเป็นแม่สาวผสม ผ่านรอบได้หนึ่งเดือนเอาไปรุ่นทองเอาทางทางคอกบ่ได้ตรวจทองบ่ได้ประกันทองให้ขายราคาเนื้อครับพี่น้องครับ สูงอันนี้เมตรสามสิบบวกลบสองว่าบดครบเครื่องเป็นแม่สาวเหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้องครับ อ่าเป็น งัวบด นี่ครับ สำหรับราคาขายครับเอาไป หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทพ่อครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ บัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกสามตัวด้วยครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับยกยกแม่สาวกับแม่ลูก อ่าสั้นๆแต่ว่าได้ใจความครับพี่น้องครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาปิดไปแล้วครับพี่น้องครับ อ่าแม่ดำเมื่อเดินทางมารับเองแม่นี่ก็สิได้มันสุกร์สิเดินเดินทางไปส่งสุวรรณภูมิ ส่วนแม่ทองกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทาง อ่า จังหวัด อ่าเพิ่นอยู่ภาคใต้ครับอยู่ปัตตานีเพิ่นออกค่ารถซอย นี่ครับเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงเพิ่นอยากได้สายไทยไงโบราณไปเลี้ยงครับแม่ทองนี่ครับ ครับ สิได้นำส่งเพิ่น อ่าแรงนี่แหละครับสิออกเดินทางครับ สองคืนสามมื้อสิฮอดบ่ไกลอยู่เด้ครับพี่น้องแต่ว่าก็ อ่างัวเฮานี่แข็งแรงดีสมบูรณ์ดียืนระยะได้ครับพี่น้องครับไปฮอดบ้านฮอดซองก็ยังเก็บเงินอีกเช่นเดิมครับ เอฟ ซี ให้ความจริงใจต่อเฮาเฮาให้ความจริงใจต่อ เอฟ ซี ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสำหรับที่นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ